สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาภาษาจีนกับ老师วีวีนะคะ โอเคค่ะ น้องฟ้าอยู่นี่ค่ะ你好你好โอเคนะคะ ก่อนเวลาเรียนนะ ขอทักทายจีนก่อน ตรง你好老师โอเคค่ะ ทบทวนก่อนนะคะ คาบที่แล้วเรียนเยอะไปแล้วใช่ไหมทบทวนเยอะไปแล้ว โอเค วันนี้ต่อนะคะ โอเคค่ะผมโบโฟก่อนนะคะ โอเคอ่ะหนึ่งสองสามวัวปัวมัวฟัวเตอเทอเนอเลอเกอเคอเพอโอเคใช่ไหมโอเคค่ะ ถึงคำศัพท์คำว่าคุณพ่อภาษาจีนพูดว่าอะไรป้าป่ะป้าป่ะป้าป่ะคุณแม่ล่ะ คุณแม่พูดอะไร妈妈妈妈妈妈โอเคอ่ะคุณปู่เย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 ่คุณย่า奶奶奶奶พี่ชาย哥哥哥哥น้องชาย弟弟弟弟弟弟อ่ะพี่สาว姐姐姐姐น้องสาว妹妹妹妹แล้วคนตาไหว้กงไหว้กงคุณยายไหว้ผัวไหว้ผัวโอเคค่ะต่อไปถึงสีต่างๆนะโอเคอ่ะสีแดงพูดว่าอะไรอ่ะ红红อะไร红色โอเคพูดได้เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ红色红色โอเคอ่ะต่อไปถึงสีเหลืองสีเหลือง黄色黄色黄色สีเขียว绿色绿绿绿色绿色สีฟ้า蓝色蓝色蓝色นะคะต่อไปถึงอาวัวเออนะคะร้องเพลงค่ะ一二三อาวัวเอออีอูยูภาษาจีนมีกี่เสียงคะสี่เสียงใช่ไหมอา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 เอาใหม่ค่ะอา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 โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะทบทวนต่อนะคะ ถึงอันนี้ค่ะ ปอพอมอฟอตาทานาละกะเคเคต่อไปคืออะไร G ใช่ไหมอ่ะ G ชีชีอ่ะ G G เห็นไหม G กับสระ E G E G อ่ะ G กับสระ E G E G นะคะเสียงที่สอง G E G G E G โอเคเสียงที่สาม G E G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  อ่ะไม่ต้องปิดปากนะคะพูด G พูดนานๆนะ G โอเคอ่ะ G E G G E G G E G นะคะ G E G อ่ะสี่เสียง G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  โอเคอ่ะ G G G จำได้นะ G แปลว่าอะไร G แปลว่าไก่จำได้ไหมคะนึกออกไหมคะ G แปลว่าไก่นะคะ G แปลว่าไก่นะคะโอเคนะคะข้างที่หลังนะคะเราจะทบทวนเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงค่ะนี้แหละ G G G โอเค G ค่ะ G ต่อไปพอพอมอฟอตาทานาละกะเคเฮจีชีใช่ไหมอ่ะชีชีกับสระอีชีอีชีชีอีชีเสียงที่สองชีอีฉีชีอีฉีเสียงที่สามชีอีฉีชีอีฉีชีอีชีชีอีชีชีอีชีจำได้ไหมคะโอเคอ่ะเอาใหม่ค่ะชีฉีฉีชีโอเคนะชีแปลว่าเจ็ดอ่ะนับด้วยนะคะ一二三四五六七ใช่ไหมเอาใหม่一二三四五六七七แปลว่าเจ็ดนะคะชีอีชีอีชีเห็นไหมข้างบนเป็นเสียงที่หนึ่งนะคะชีนะคะอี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 เสียงที่หนึ่งอีชีอีชีชีแปลว่าเจ็ดค่ะ波婆摩佛达他那勒个科呵鸡七 C อ่ะน้องฟ้าบอกว่า C อันนี้ว่า C นะ C C E C C E C อ่ะ C E สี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 อ่ะ C E ซี C E ซี ซีสีสีซีซีสีสีซีนะสีเสียงซีแปลว่าน้ำตกค่ะซีซีก็ซี西瓜จำได้ไหม西瓜แปลว่าแตงโมค่ะ西瓜西瓜อ่ะโอเค西瓜ลืมไปแล้วใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าคำเดียวว่าชีแปลว่าน้ำตกนะคะอันนี้ล่ะชีแปลว่าน้ำตกค่ะอ่ะโอเคค่ะอันนี้จบ อืม ปอพอมัวฟัวเตอเทอเนอเลอเกอเคอเฮอจีชีสีโอเคต่อไปถึงคำศัพท์นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับสีคาบที่แล้วทบทวนสีสี่สีแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่จบนะเรียนเยอะอ่ะสีแดง红色红色红色สีเหลือง黄色黄色黄色สีเขียว绿色绿色绿绿色สีฟ้าสีน้ำเงินด้วย蓝色蓝色蓝色โอเคนะอ่ะต่อไปถึงสีชมพูสีชมพูพูดว่า粉色อีนึกออกไหมคะอ่านว่าอะไรนึกออกไหม粉色粉色粉粉粉粉色粉色粉色นะต่อไปสีม่วงสีขาวก่อนสีขาวพูดว่าบาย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 白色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 สีดำ黑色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 โอเคสีม่วง紫紫紫紫紫色紫色紫色อ่ะ紫紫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 色紫色紫色นะอ่ะสีสีค่ะ粉色粉色白色白色黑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 色紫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 色โอเคค่ะ ปิดก่อน เราจะร้องเพลงนะแต่ก็มาบอกเราชื่อว่ามันคือเราจะร้องเพลงนะแต่ก็แบบเป็นนึกนะคะไม่สีอะไรค่ะโอเคค่ะ ร้อง round one อ่ะโอเค round first โอเคนะคะรอบที่หนึ่งก่อนนะคะ一二三如果喜欢红色你就点点头อืมอืม红色สีอะไร红色สีแดงใช่ไหมโอเคฉันอย่างที่สองค่ะ如果喜欢绿色你就点点头อ่ะ拍อ่ะบขอโทษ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 ค่ะอ่ะ如果喜欢绿色你就拍拍手绿色สีอะไร绿绿绿绿色绿色สีเขียวไม่ใช่สีเหลืองนะเปลี่ยนแล้วเราจะเปลี่ยนนะสีเขียวว่า绿色绿色绿色แปลว่าสีเขียว如果喜欢蓝色你就举高手嘿嘿蓝色สีอะไร蓝色สีฟ้าใช่ไหม蓝色สีฟ้า如果喜欢黄色你就笑一笑喵喵黄色黄色สีเหลืองเก่งมากค่ะ黄色สีเหลืองโอเคเราซื้อพูดภาษาไทยเด็กแปลเป็นภาษาจีนนะคำที่หนึ่งสีเหลืองพูดยังไงคะสีเหลืองใช่ค่ะอ่ะ黄色黄色黄色อือหือต่อไปสีแดง红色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 红红红色อือหือต่อไปสีเขียว绿绿绿绿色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 โอเค绿色สีฟ้า蓝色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 โอเครอบที่สองนะคะ如果喜欢粉色你就点点头嗯嗯粉色สีอะไร粉色粉色สีชมพู粉色นะสีชมพูต่อไป如果喜欢黑色你就拍拍手黑色สีอะไร黑色สีดำ黑色สีดำ黑色สีดำนะ黑色สีดำ黑色สีดำ如果喜欢紫色你就举高手嘿嘿紫色紫紫紫紫色สีอะไร 紫色สี ม่วงจำได้นะอ่านเนี่ย紫紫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 紫色สี ม่วงสีม่วง如果喜欢白色你就笑一笑喵喵白色สีอะไร白白白白白白色สี ขาว白色สีขาว白色สีขาวนะคะ โอเคค่ะสีเราพูดภาษาไทยนะคำที่หนึ่งสีขาวพูดว่าอะไร บายบายสีขาวพูดว่า白色白色白色โอเคสีชมพูพูดอะไร粉色粉色ใช่ไหม粉色粉粉粉色ต่อไปสี ม่วง สีม่วงพูดอะไร紫紫紫紫紫紫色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 ต่อไปสีดำพูดอะไรสีดำพูดว่า黑色黑色黑色โอเควันนี้ทบทวนนะคะทบทวนเยอะแล้วค่ะ โอเคอีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้าย波波摸佛的特呢勒哥科呵吉七西西西西โอเค红色สีแดง黄色สีเหลือง绿色สี 绿色สีเขียว蓝色สีฟ้าสีน้ำเงิน粉色粉色สีชมพูโอเค紫色紫色紫色สีม่วง อ่ะ白色白色白色สีขาว黑色黑色黑色สีดำโอเคนะคะหมดเวลาค่ะ再见再见เด็กๆค่ะ再见老师再见น้องฟ้าทักทายนะคะตรง谢谢老师老师再见再见เด็กๆค่ะ。